โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
วิหิวข้าวข้าลืมเลยแสบท้องมาก
รถแรงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วข้าไปเอาข้าวเหมือนน่าจะละลายหมดแล้วมั้งน้ำอ่ะ โอ้ story ก็ต้องเล่น ข้าวก็ต้องกิน ชีวิต
มันคือคันไหนแล้วอ่ะคันเล็กอ๋อนี่ไง เอ็งเห็นรถปะ
โคตรเท่อะ อย่าพึ่งอย่าเราคว้านี้ก่อนควักลูกโป่งก่อน
มีไหมอ่ะฟรีนะ
เอา ขึ้นได้แล้ว
อ้าวพี่ปุ๊กลิงไปไหนแล้วล่ะ
ไปกับหนุ่มแล้ว
เอ็งทำเสียงรถดิ
บุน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  รถตกเขา บุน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 
ขอเบิ้ลด้วยเบิ้ลน่ะ แบบ
เอาบึ้นกี่บึ้น
เนี้ย
บุน บุน บุนบุนบุน อ้าว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
พี่พุดดิ้งหายไปแล้ว
เองวันนี้ไม่มีน้ำร้านเหรอ
ไม่มีมีตอนเช้า
มีตอนเช้า
ใช่
เอ้ยยังมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
มาตั้งแต่6 โมงเย็น
โอ้ แล้วยังไปตอนไหนไปพักเหรอ
น่าจะ5 ทุ่มไม่ก็เที่ยงคืน ยกล้อด้วย บุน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 
มันดูแม่น่ะ เอ็งขับไปค่ะแป๊บนึงได้ไหมค่ะขอเหม่อแป๊บอ่ะ
ได้
เดี๋ยวมาได้ไหมเอ็งว่างปะ
ว่า
ประมาณ5 นาทีนะ
โอเค
กินข้าวแป๊บ เดี๋ยวกินข้าวไว้ดอก เดี๋ยวมานะแป๊บเดียว
โอเค
น้ำหนูว่าน้ำหนูละลายหมดแล้วแน่เลยจะกินได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมานะด้า
จะเป็นลมแล้วจะไปกินโอ้
โอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ
โลโลเทสเทส
ใครตัดหญ้า
แป๊บนึงนะด้าเอาน้ำใส่แก้วแบบ เย้ ได้กินข้าวแล้ว ดีใจ หิวมากมากมากกอไก่10 ล้านตัว เราโคตรหิวอ่ะ หิวจัดอะ หิวจะกินแพนด้าแล้วบอกเลย เพื่อนกดจีเหรอ เรื่องของเพื่อนดิ เออ นะ เขาพาหนูมาสุสานไม่รู้เขา พาหนูมาฆ่าหันศพ
เขาจะพาหนูมาฆ่าหันศพเหรอ
มือก่อนอะไรวะ
เอ๊ะ
น้ำมันละลายไปแล้วแต่หนูดีนะหนูซื้อน้ำแข็งมาแก้วหนึ่งอะ น้ำแข็งเปล่ามาแก้วหนึ่งด้วยก็เลยแบบว่าได้กิน
test test test
แต่มันจืดๆอะ
โลโล test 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 test
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เอ้ยเปล่าไม่ได้ทำอะไร
ฮัลโหล
ใช่ใช่
เราเห็นนะ
เราไม่ได้ทำ
เอ็งทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำ
เห็นเต็มลูกเต็มสองกระตาเนี่ย
มีมั่วแล้ว
อุ้ยอยากกินน่ะ อุ้ยอยากกินอ่ะ CQK อยากกินน่ะ
เราไม่ทำอะไรนะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งเหมือนเดิม โอ้ my god ได้ เอาไงดีวะ ใครไปบ้าง อยากหิวข้าวตอนนี้หิวข้าว เฮ้ยอยากไปกินนะอยากไปกินอยากไปกินอยากไปกิน ชวนพี่อยู่
นี่เรามาดูสระหัวใจ นี่น้ำเปล่า
ไปใช่ไหม แม่งเพิ่งไปเอาข้าวมา กินนิดเดียวก็ได้ อยากกินน่ะ
เอ็งว่าไงนะ
เล่นน้ำเปล่า
เล่นน้ำอะไร
สระน้ำเมื่อกี้ไง
เมื่อกี้เอ็งทำอะไรกับเราบ้างเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรอะไรเราเห็นนะ
เราเห็นแป้งมาหลุดเราเลยทาแป้งให้
ทาแป้งกับอะไรเหรอ ทาแป้งกับแก้มเองอะนะ
ไม่รู้ ใช่เราสาแบ่งแป้งให้นะ
ฮะ เอาแป้งที่แก้มเองมาให้ข้านี่นะ
อ่ะ
ใช
ทำอะไรอ่ะ
่
เพื่อน
เราแบ่งให้เท่าๆกันอ่ะ
เพื่อน
เอ้ยเดี๋ยวแก้ว
ฮะ
เบรกแป๊บนึงดิ
เบรกเบรกโจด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  อะไรอ่ะเพื่อน
ขี่มอไซค์อ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมขี่มอไซค์อ่ะ
ฮะ ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้ว่ากำลังจะไปบ้านพฤษภาพอดีถามจริง
โอ้
เอ้าเฮ้ย
ไอ้วินเพื่อน เพื่อนมึงชนรถมอเตอร์ไซค์ทำไมอะ
พ่อ
ชิบหายแล้วอุบัติเหตุอุบัติเหตุเพื่อนอุบัติเหตุ
พ่อไม่ต้องพ่อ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 
หายแล้วอุบัติเหตุเพื่อนเกิดอุบัติเหตุ
พ่อพ่อ
ขอโทษครับขอโทษ
เพื่อน
พ่อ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 
ครับ
รถหนู ใครชน
ไอ้วินทำ
ไอวินซื้อใหม่ให้เลยคันละ20
กระเป๋านะครับ
ขอโทษครับพี่ไม่เป็นไร
ล้าน
ไม่
ครับไม่เป็นไรครับผม
ขอบคุณครับ
มอไซค์เดียว
เห็นไหมพี่เขาเป็นคนจนพี่เขาบอกพี่เขาเป็น
ขอบคุณครับ
ไม่ไอ้วินทำไอ้วินทำ
คนจน
วินทำเขาบอกวิน
พี่สรุปพี่ชนใช่ไหมครับ
จริงนี่คนนี้ท
ทำ
พี่
เห็น
ไอ้กวิน
ทำใช่ไหมครับ
ไหมวินทำ
ไอ้กวินไอ้กวินทำไอ้กวินไอ้กวินทำไอ้กวินไอ้กวินไอ้
ไอ้วินทำเขาชี้ที่
รถระเบิด
กวินทำ
วินหมด
เลย
ไอ้กวินทำไอ้กวินเลย
เลยอ่ะ
คนนี้ทำคนนี้ทำครับคน
กวินเลย ไอ้
ไอ้วิน
นี้ทำ
กวินไอ้กวินไอ้กวิน
ซื้อรถคันใหม่ให้เลย
ไอ้ ไอ้คนนี้ใส่ไม่ดี
ไอ้คนซัว
ไม่ใช่
ไอ้
ไม่ใช่พี่ชายเขาก็บอกอยู่ว่าพี่ชายเขาทำเห็นไหม
ทำความรับผิดชอบสิวิน
คนนี้ทำคน
ไอ้
จะไปโทษ
นี้ทำครับ
ไม่จริง
พี่เขาทำไม
ไอ้
พี่สาวเขายังบอกเลยว่าพี่สาวคนนี้ทำ
คนนี้ทำครับ
ไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้ทำ
เอาพี่ชายไม่ได้ทำเหรอครับ
ไอ้
ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ
ไอ้กวิน
เอ้า
มึงอะ
แล้วพี่ชายขอโทษทำไมอ่ะ
ไม่ผมชนคนแต่ว่าผมไม่ได้ชนรถ
เอ้าผมว่าน่าจะตายเพราะโดนชนคนนะรถ
เอ้า
แนบรถระเบิด
ไอ้กวิน
มันโดนชนคนครับชนคนตายภาพชัดมากรถชนคนตาย
มึงนี่ มึงอย่ามาเถียงกูนั่งอยู่ข้างมึง
เนี่ยดูบอลเลอร์คันนี้ก็รถผมเนี่ยเห็นไหม นู่นรถพี่ชายคันนู้นน่ะ
เพื่อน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 แล้วเรามาคันนู้นเพื่อน
กูมาคันนี้กูเก็บเห็ดกูล็อกประตูมึงเห็นไหมเนี่ยเปิดข้างอ่ะ
เออโอเคเพื่อนไปเก็บเห็ดต่อเถอะขึ้นไป
หาพี่รถหนู
มิเกล
เอ้า
มิเกล
ฮะ
มิเกลจำพี่ได้ไหมม
ใคิรวะ
เกลใช่ไหมเนี่ย
หนูจำได้
ใครด้า
งานมางานมาขึ้นได้ไหมใกล้กู
ไอ้ด้าใคร
งานมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ชื่ออะไร
มันมามันมา
กูบอกเลยฮึมอ่ะงานนี้ฮึมแล้ว
ไอ้ด้า
กล้วย
ไอ้ดิ้นไอ้สัตว์
พี่ด้วยอ่ะ
กล้วยไหน
พี่ด้วยอ่ะ
กล้วยไหนเอาแล้วเอาแล้ว
ตัวทอก
เฮ้ย
อันนี้มั่วนะ
เออกูว่านี่มั่วนะมั่ว
อันนี้กล้วยเน่าอันเนี้ย
พี่ด้วยทอด
ไอ้เพนกวินมึงนะมึง
หนูจำได้
จำได้จำได้
พี่อยู่ฮาเลม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยจำได้จริงไอ้สัตว์
ความจำดีจัด
พี่ไม่อยู่นี่แล้วเหรอ
ไม่แปลกใจเลยที่มีแบบว่าเมมเยอะไม่จำหนุ่ม
ไอ้กวินมึงว่าน้องกูไหมอ่ะเตะเตะเตะดิเตะดิเตะดิเตะมันดิ
ไม่อันนี้
ทำไมพ่วงปากหมาแบบนี้อ่ะ
เออ มึงว่าไหม
ไม่น่าใส่หน้ากากไปวิ่งน่าจะใส่หน้ากากหมามากกว่า
มึงไม่น่าใส่หน้ากากเลย
โอ้โห ใส่หน้ากากมาเป็นปลั๊กเลยนะ
ไปเหอะพี่
แล้วใครเป็นสายไฟอ่ะ
ไหนมึงอ้าปากดิ โอ้หมาร้อยตัวเลยปาก
โอ้
โอ้
ที่มันไม่เคยถอนหมาจากปากเลยเหรอวะไอ้นิน
นี่
อะไรนะ
เอาออกซะบ้างนะ
มันไม่เคยถอด มันไม่เคยเอาหมาจากปากเลยเหรอวะไอ้เหี้ยกวิน
ไม่พูดงั้นน่ะ
มันมีแต่เพนกวินอยู่ในปากอะ
มันมีแต่หมาในปากกวินไหนเหี้ย
มีแต่เพนกวินฮะมีแต่เพนกวินนะ แล้วกูจะมีเพนกวินปากกูได้ไงอ่ะ
แล้วหนูจะทำยังไงอ่ะ
เออเอาไปผ่ายละ
ไอ้กล้วยเติมน้ำมันให้หน่อยดิ
ไม่มีถังน้ำมัน
ไม่ที่จริงทำไมหน้าความที่คนนั้นนะขับรถชนก็พังเหยียบรถระเบิดน่ะ
เนี่ย
หน้าความ
เออใช่คนตะเกียใช่ป่ะวินเออคนตะเกีย
คนนี้ทำ เนี่ยคนเนี้ย
คนเมื่อกี้เลยครับคนเมื่อกี้จริง
เมื่อกี้เลยครับคนเมื่อกี้เลยผมเห็นคาตาเลย
คนเนี้ย
หัวม่วงครับ
หัวม่วงๆเลยคนตะเกีย
เอ้ยหรือเป็นคนนี้นี่จอดใกล้สุด
ไม่วินเป็นคนทำรถเดียวพังเลยเห็นไหม
เนี่ย ขา
ไม่ได้ทำอ่ะ
ไอ้นินกูกลับกับมึงได้ไหมนิน
อะไรนะ
กูกลับกับมึงได้ไหมกูไม่อยากกลับกับไอ้กวินแล้ว
มันอุ้มกลับได้ที่ไหนล่ะไอ้เพื่อนมีไอดีไหม แกมีไอดีไหมแก้ว
แป๊บนึงนะทุกคน ฮะ
แกมีไอดีไหมนี่ไงพี่ชายแป๊บแป๊บแป๊บ
กระเป๋า
ไอ้นี่มึงถ่ายรูปกูไหมอ่ะ
พี่ชายครับให้เพื่อนติด
กระเป๋าอะไร วิน
มึงถ่ายรูปกูเพื่ออะไรเนี่ย
รถไปแลนด์ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
กระเป๋า1278ครับเพื่อน นี่ครับคนหัวหมูไปกับนี่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปส่งเพื่อนไปเลย
แล้วเรากูเหรอวิน
เดี๋ยวแลนด์น้ำเงิน
ไม่กูจะไปกับเขา
โอ้
เอ้าโห
นี่สินะคำว่าติดอ่องต้องอ่ะ
งั้นเราก็เปิดรถให้เขาไปดิวินเราก็เดินกันสองคน
ดูดิ โอ้โห พร้อมอุ้มพร้อมขี่
มิเกล
ฮะ
พี่เพิ่งมาวันแรกเลย
ไอ้วินทำไมให้ไม่ได้อ่ะ
โอเค
1278นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคงอ่ะบ๊าย
เฮ้ยมันแปลกๆ
อะไรนะอะไรอะเกล
บาย
อันนี้คือทรงไหนเนี่ย ไปแล้วไปยาวด้วยเพื่อน
กลับไหม
ไม่ต้องไปเลย หลับทำไมเดี๋ยวมันก็ตามมาน่ะ พี่ปุ๊กลิงหายไปเลยนะ
ไปกับหนุ่มแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ข้อความก็ไม่มา อุ้ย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 
ขอโทษครับ ขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับ
ให้ไปส่งไหมครับเอาเพลงไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอโทษทีครับ
พี่นั่นแหละ ไปไหนก่อน วันนี้จะถึงหรือเปล่าแลน
เราเว้ยมันออกไงอ่ะอ๋อนี่ไง
นี่ไงทางนี้มันมีทางเล็กๆอยู่ เที่ยงคืนกิน CQK เดี๋ยววันนี้แกจะไปกิน CQK นะทุกคน หิว พอได้กินไอ้ข้าวอะไรเนี่ยที่เกลซื้อมา ข้าว กินนิดเดียวพอ เหลือท้องไว้ นักชิมเมืองวัด